สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการอ่านแชทใน ไอ จี นะครับ ไม่ให้เขารู้ว่าเราอ่านนะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกก็เข้ามาในหน้า ไอ จี ของเรานะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงที่รูปโปรไฟล์ตรงมุมขวาด้านล่างนะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วเราก็กดตรงที่ขีดสามขีดมุมขวาบนนี่นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ ให้เราดูหัวข้อคำว่าข้อความและการตอบกลับสตอรี่นี่นะครับ ข้อความและการตอบกลับสตอรี่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราดูตรงคำว่าแสดงใบตอบรับการเปิดอ่านนี่นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ ซึ่งปกติมันจะเปิดไว้นะครับ ให้เรามาปิดนะครับ ถ้าเราปิดตรงนี้นะครับ คนอื่นที่เราอ่านนะครับ เขาก็จะไม่รู้ว่าเราอ่านแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถไปอ่านแชทได้เลยนะครับ เขาก็จะไม่รู้นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการตั้งค่าอ่านแชทใน ไอ จี ไม่ให้เขารู้นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ตามนี้นะครับ แล้วก็ลองไปอ่านกันได้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นว่าอ่านนะครับ ขอบคุณครับ